น้ำระกำค่ะ วันนี้มาทำน้ำระกำกับเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะทำน้ำระกำค่ะ หวานหวานชุ่มคอชื่นใจนะคะ แต่ว่าวันนี้เจ๊กุ้งจะเพิ่มนะคะ เพิ่มขิงเข้าไปเลยละค่ะ ใครที่นอนไม่หลับนะคะ ต้องการผ่อนคลายนะคะ เจ๊กุ้งแนะนำให้ทานขิงเลยค่ะ ขิงช่วยให้ผ่อนคลายและนอนหลับสบายนะคะ เดี๋ยวไปชมน้ำระกำของเจ๊กุ้งกันนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่รู้สึกเครียดนอนไม่หลับนะคะ ต้องการผ่อนคลายนะคะ แนะนำให้ทานขิงเลยค่ะ จะเป็นขิงซองสำเร็จรูปก็ได้นะคะ เลือกที่เป็นขิง 100% ไม่ผสมน้ำตาลนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำระกำกันนะคะ เริ่มที่ระกำและขิงค่ะ จะได้ความเปรี้ยวความสดชื่นนะคะ แถมเพิ่มความผ่อนคลายด้วยค่ะ เปิดไฟตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ขิงแก่ลงไปได้เลยค่ะ ขิงสามารถปรับเพิ่มหรือลดลงตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ตามด้วยระกำเลยค่ะ เจ๊กุ้งใช้ระกำ1ถ้วยนะคะ ทำการต้มเขา 30 นาทีเลยค่ะ ตามด้วยใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ สูตรนี้นะคะจะอมเปรี้ยวอมหวานเลยค่ะ แถมเพิ่มความผ่อนคลายและความสดชื่นของขิงค่ะ สังเกตดูนะคะว่าขิงเขาสุกหรือยังค่ะ ตักขึ้นมาดูได้นะคะ ไม่แนะนำให้ทานหวานมากนะคะ หลังจากที่เขาเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ๊กุ้งขออนุญาตใส่เป็นน้ำผึ้งนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะ ไม่ผิดกติกาค่ะ หลังจากนี้ชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปิดไฟพักให้เย็นได้เลยค่ะ ไปดูขั้นตอนการเสิร์ฟกันเลยค่ะ ทำการกรองได้เลยค่ะ ใครที่มองหาเครื่องดื่มเพิ่มความสดชื่นให้แก่ร่างกายนะคะ แนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ จะทานแบบอุ่นๆหรือใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ